เฮ็ดเมนูหยังกินน้อมื้อนี้
ต้มหอย ก็ตำหุ่ง <coughs> กะจิกะจิขัวไข่
หอย
ขัวไข่
หอยตาแดง
เออหลายอย่างขัวตาแดงหอยหวาน แล้วก็จะเอิญ เอิญมันคือกัน โอ้หลางไงเป็นดินทราย
อืม
หลางง่ายเลย
อืม ขัวไข่ หอมห่วยห่วย
มาครับมันแล้วแล้วครับ จัดกันเลยครับมาเรียบร้อยแล้วครับข้าวที่บ่าวตั้มว่าต้มหอยตำบักหุ่ง แกงไก่แกงไข่มาสดหอนๆน้ำหอนๆอุ้ยใส่ผัก อืม มึงมึง มึง บักหอยอันนี้ หอยยังก่อน หอยหวานเนาะหอยตาแดง ตำบักหุ่ง อืม พี่ลองหอยนี่ <coughs> โอ้ยข้าวเจ้า โอ้ ความสุขอยู่หลวกไงเด้อ โอ้ มาบอกไป นี่โอ้ อืม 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 ปาด อืม อืมอืม หนักหน่อยหน่อยยังอ้วน <coughs> ไข่ใส่ติงลิงเลย โอ้ เห็นมาหน่วยหน่อยๆสิอ้วนเด้อพี่น้องเด้อว่าความใหญ่มันก็ทำนี่ล่ะบ่ค่อยอันนี้ นี่ สุดใหญ่เพิ่นหัวใหญ่เพิ่นสิ ประมาณนี้ มันสหวาน ต้มแจ่วก็แซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บหอยอันอืมโอเคละ สุดๆของเพิ่นล่ะความใหญ่ หน่อยพริกขี้หนู อืม เออพี่ล่ะ โอ้ เอาวะอืม อืม โอ้สุดยอด